เราต้องเป็นเด็กดีอย่ากล้า เราสร้อยมาเส้นกับมึงเลยวันนี้
ป๋ามีอะไรแนะนำน้องไหมครับวันนี้
ก็ไม่มีอะไรอยากให้ทำตัวให้ดี
อ๋อ
เราเป็นถึงขนาดว่าเป็นแชมป์ป้องแชมเปี้ยน
ครับ
นะก็พัฒนาตัวให้มันเป็นไปตามระบบ แต่นี้ความเชื่อถือค่ายอะไรแต่ก็ดีอยู่แล้ว ก็อยู่ที่หัวใจมัน ความประพฤติต่างๆอ่ะต้องปรับให้มัน เข้ากับสภาวะของแชมเปี้ยน
ครับผม
แต่ส่วนตัวแล้วก็ดีจ้ะเท่าที่รู้จักมาตั้งแต่เด็กๆก็รู้ว่า
อ๋อ
นิสัยดี ที่เห็นหายไปนานก็สงสาร
จอมหายไปไหนมา
ก็อยู่ใกล้ตลอดครับแต่บาดเจ็บเจ็บขาด้วย
อ๋อเจ็บขาไม่ชกนานครับ
ครับ
ไม่ชกนานป่ะ
ครับ6 เดือนกว่าครับ
6 เดือนกว่าเหรอ โอ้เอาอยากขอบคุณป๋าชนนะได้กลับมาชิงแชมป์เนี่ย
ครับขอบคุณบาดเจ็บ
ไม่เป็นไร
มองตารู้ใจครับป๋า
ขอบคุณครั้งเดียวก็รู้แล้วกู
มองตารู้ใจ
ไม่อยากจะต้องอะไร
เดี๋ยว ตอนที่รอผลคะแนนออกมาเนี่ยตอนนั้นน่ะเรามั่นใจยังไง
ก็มั่นใจครับก็วันนี้ก็มาบังตีนซ้ายได้ด้วยครับ
เหรอ ถ้ายกเราได้ยกไหนเรามั่นใจยกไหนที่สุด
ก็ดูตามรูปเกมก็ไม่น่าเพครับก็
ยกไหนยกไหน
ช่วงประมาณยกสามครับ
ยกสามเนี่ยมันแพ้ยกสี่อ่ะยกสี่อ่ะ
ยกสี่ก็ดูน่าชนะครับ
ดูหน้าชนะ
ครับ
ยกห้านี่ออกมามันเหมือนกับคู่ขี้กันนะ
ครับก็แต่เขาก็ตีไม่ค่อยเข้านะครับ
อ๋อโอ้โหเอาขอบคุณใครบ้างเนี่ยได้
ก็ขอบคุณ นายหัวโกดิแล้วก็ขอบคุณอาม่าขอบคุณเจ๊แตงขอบคุณเฮียจุนขอบคุณนาจูนาบักโก้ขอบคุณทีมงาน FC บรันใจทุกคนนะครับ ก็ผม พยายามทำหน้าที่ของผมให้ดีสุดแล้วก็วันนี้ผมก็ทำสำเร็จนะครับขอบคุณครับ
อาชีพเท่าไหร่วันนี้ ได้อาชีพเท่าไหร่
ก็ หลายหมื่นอยู่ครับเกือบ 200,000ครับ
หลายหมื่นถึงแสนนะ
น่าจะถึง
โอ้โหเอายินดีด้วยนะยินดีด้วย